สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด 1.2 คิวนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นนะฮะที่เป็นตัวพิมพ์นิยมนะฮะตัวนิยมชมชอบของลูกค้าหลายท่านเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเป็น KOMATSU WA 100 รุ่น 5 นั่นเองนะฮะและก็ที่มาที่ไปของความนิยมของเขาเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยรูปทรง body ของเขานะฮะระบบภายในของเขาจะได้เป็นโฉมใหม่ระบบใหม่นะฮะลูกค้าแต่ว่าเขายังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเอาไว้อยู่นั่นเองเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยเขายังคงใช้งานเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดานะครับเป็นปั๊มสาย manual ธรรมดานะเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาการบำรุงการ maintenance เนี่ยจะทำได้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าระบบภายในนะฮะรูปทรง body เป็นแบบใหม่ความไวเนี่ยเป็นแบบใหม่นะฮะแต่ว่ายังคงดูแลง่ายนั่นเองนะครับนี่นะฮะ WA 100 รุ่น 5 นะครับนี่สวยมากนะฮะด้านหลังเป็นระบบลมรุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะฮะจะเป็นระบบลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะความเร็วของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องมีสายพานแบบรุ่นเก่าๆมาคอยดึงกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าแล้วนะตัวนี้คือแยกปั๊มมอเตอร์ออกมาอีกลูกหนึ่งเลยแล้วก็ทำงาน auto ไปเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่ยางเยิงมาสวยนะครับเป็นยางเบอร์ 16.9 24 นะครับตามไซส์ WA 100 นะโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่เครื่อง4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็น KOMATSU 4D 102 นั่นเองเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับ นะฮะ แห้งๆนะตัวนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับเราเดินอ้อมไปนะฮะมาดูในส่วนของฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับนี่ WA 100 นะครับเชฟ สวยๆนะครับนี่ปั๊มสายนะครับ นี่เครื่อง direct เลยนะครับง่ายๆ manual นี่แน่นกิ๊บนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้แล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมนี่แขนเขินสวยนะครับตัวนี้นะครับบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยรอยทะลุรอยฉีกขาดเนี่ยไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะครับมาดูเกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์นะฮะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเกียร์ออโต้คือผลักหน้าเดินหน้านะฮะยาวๆเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ถอยหลังเนี่ยก็ดึงตบลงหลังแค่นี้เลยนะครับง่ายๆนะครับดูลูกเกียร์ใกล้ๆกันก่อนนะครับเชฟ นะครับครับเกียร์แห้งๆนะฮะลูกค้าสวยๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับเกียร์ของเขากันต่อนะครับนี่ภายในสวยนะครับ control เป็น control เดียวแบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับนี่ นะฮะ feeling ตอนนั่งก็ประมาณนี้นะครับลอง test ปั๊มมันก่อนนะครับ นะฮะกดตัวลอยได้สบายๆนะครับแรงปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีนะตัวนี้นะครับเหลือๆเลยนะครับ นี่นะครับ จังหวะการยกขึ้นลงคว่ำหงายนะครับ ก็ตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันบ้างในส่วนเกียร์อย่างที่บอกไปด้านล่างเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเวลาใช้งานง่ายมากๆ เดินหน้านะฮะก็ผลักขึ้นหน้าถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลย แต่ว่าเกียร์ปั๊มกับเกียร์ torque เนี่ยจะมีจุดต่างกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราใส่ใช้งานเกียร์ของเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่ไปแล้วเนี่ยรถมันจะไม่ไหลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ torque รุ่นเก่าเนี่ยใส่เกียร์ปุ๊บรถไหลทันทีนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่นะครับเวลาใส่เกียร์ไปแล้วเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งแบบนี้นะฮะเขาก็จะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะเวลาขับใช้งานทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราขับใช้งานด้วยขาเนี่ยแค่ข้างขวาข้างเดียวเท่านั้นนะครับขับสบายนะนี่แล้วก็เรื่อง speed ต้นความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเกียร์แรงทำงานไวนะครับท่านไหนที่กำลังตามหารถนะฮะเอาไปขับใช้งานนะฮะทำงานแข่งกับเวลาตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยปื๊ดปาดมากนะครับตัวเกียร์ปั๊มนี่เน้นความแรงเป็นหลักเลยนะครับความเร็วเป็นหลักเลยนะครับนี่พวงมาลัยนิ่มนะฮะ คอนโซลนะฮะนิ่มนะครับตัวนี้นะครับคล่องตัวเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ปืดปาเดียวมากโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับพวกปั๊มเครื่องนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยที่สำคัญค่าตัวไม่แพงด้วยไม่ถึงล้านนะตัวนี้นะฮะอยู่แค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้กับประตูKOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ